頑張れ頑張れ先輩。頑張れ頑張れ先輩。
頑張れ頑張れ先輩。
頑張れ頑張れ先輩。ถูกปะวะ น่าจะถูกแล้วมั้ง มั้งนะ
頑張れ頑張れ先輩。อืม ออกเสียงถูกหรือเปล่าวะแต่ก็ช่างแม่งแล้วกัน 頑張れ頑張れ先輩。
頑張れ頑張れ先輩。
がんばりがんばり先輩。
頑張れ頑張れ先輩。頑張れ頑張れ先輩。頑張れ頑張れ先輩。เสียงก็ได้頑張れ頑張れ先輩。เอ๊ะ頑張れ先輩。頑張れ頑張れ先輩。
ทุกคนเราลองมาลองบ้างดีกว่า อืม เออ แต่ว่าเราไม่กล้าพูดจริงๆอะทุกคน ก็เสียงมันน้องมันน่ารักเกินไป อาการค่ะ อืม อ่ะ ตอนนี้พร้อมแล้ว อืม อาซึเนะ สึโอนะ สึเต ติ เก เนะ กาเมกาเมเซนไป ถูกไหม อืม นี่ฉันร้องอะไรของฉันเนี่ย